อันนี้เป็นเครื่องพ่นหมอกครับ รุ่นใหม่ ก็คือ สามารถพ่นหมอกได้เป็นแบบพกพาครับ ก็เติมน้ำด้านบน เติมน้ำด้านบนนี้ฮะ สามารถพ่นหมอกออกมาเป็นละอองหมอกได้เลย สามารถเติมน้ำหอมด้านช่องด้านบนนี้ก็ได้ครับ มีช่องใส่น้ำหอมครับ ก็เติมไปปุ๊บ มันก็จะพ่นออกมา สามารถพกพาได้ ทำให้เพิ่มความชื้นแล้วก็ทำให้เย็นขึ้นได้หลายองศาอยู่ สามารถมีพัดลมในตัวด้วยนะครับ สามารถเปิดได้ ถ้าเกิดเปิดพัดลมก็ จะลดอุณหภูมินะนี่เปิดพัดลม ก็จะได้ทั้งความเย็นแล้วก็ความชื้นในตัวฮะ พกพาได้ไปตามที่ทำงานหรือตามอะไรก็ได้ฮะ ตามห้องนอนหรือว่าเดินทางต่างจังหวัดเนี่ย พกพาได้สบายเลย เอาไว้เป่า ได้ทั้งความเย็นความสดชื่น สามารถจะเปิดให้เป็นพัดลมอย่างเดียวก็ได้นะ เป็นลมอย่างเดียวไม่เอาหมอกก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นหมอกอย่างเดียวไม่เอาลมก็ได้ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ไม่ได้ใช้แบตไม่ได้ใช้ถ่านนะใช้เป็นแบตเตอรี่สามารถชาร์จได้นะครับ จะมีช่อง USB ชาร์จตรงนี้ฮะ ช่องเดียวกับมือถือเลย ใช้ที่ชาร์จของมือถือมาชาร์จก็ได้ แบตเต็มก็ใช้ได้อยู่หลายชั่วโมงครับ ก็น้ำเติมช่องด้านนี้ มีช่องเปิดเพื่อให้เติมน้ำนะครับ เปิดเติมน้ำก็ปิดไว้ ไม่รั่วนะ สนใจสามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะครับ เป็นสินค้าใหม่ราคาไม่แพง เพิ่มความชื้นในตู้หรือว่าในห้องในอะไรก็ได้ครับ ที่อากาศแห้ง ในห้องนอนก็ได้เปิดห้องแอร์แล้วก็ผิวแห้งไงใช้นี้ไปช่วยเพิ่มความชื้น หรือว่าบางคนจะเพาะเห็ด หรือว่า ฟักไข่ก็ได้ด้วยความชื้นมันไม่พอครับ ก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้สารพัดประโยชน์ครับ ก็คือตัวเดียวคุ้ม จะเดินทางไกลอากาศร้อนๆขึ้นรถเมล์ร้อนๆ ไปต่างจังหวัดอากาศร้อนๆก็ใช้เปิดตัวนี้ ช่วยระบายความร้อนได้ ไปเที่ยวกลางแจ้งอะไรเดินป่าอะไรก็ใช้ได้ วางไว้ในห้องนอน ใส่น้ำหอมเข้าไปเป็นอโรมา เพิ่มความสดชื่น เพิ่มบรรยากาศก็ได้ครับ สนใจโทรมานะ มีของอยู่ครับ ขอบคุณครับ